มาถึงจุดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเรียกว่ากลายเป็นเทรนด์ไปแล้วก็ได้นะครับผมสำหรับเหรียญเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และแน่นอนว่าวันนี้ผมก็มีเหรียญ สองจุดศูนย์ อีกตัวหนึ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ นี่จะไม่ใช่เหรียญ สองจุดศูนย์ ตัวสุดท้ายที่จะพูดกันถึงบน channel นี้ แต่เหรียญนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับสายที่ชอบกว้านซื้อก็ได้ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ Cryptonews Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ XRP ยี่สิบ นะครับผม สืบเนื่องมาจากความร้อนแรงของ BTC ยี่สิบ นะครับผม ที่ปิดยอด Presale ไป แปด ล้านกว่าเหรียญในเวลาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ และนอกจากนี้ยังมีกระแสของ XRP ที่ราคาเพิ่มขึ้น จากการที่ Ripple Lab เนี่ยชนะคดีฟ้องร้องกับกลตของสหรัฐอเมริกา และนั่นก็เป็นจุดกำเนิดของ XRP ยี่สิบ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญ XRP ยี่สิบ เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับเหรียญ XRP เดิม หรือว่า Ripple Lab เลยนะครับ XRP ยี่สิบ นะครับได้เริ่มเปิด Presale แล้วในราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม บาทนะครับผม ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบการซื้อเป็นจำนวนมากๆ ก็ต้องบอกเลยว่า XRP ยี่สิบ เนี่ยแทบจะถอดด้ามออกมาจาก BTC ยี่สิบ เลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เหรียญเนี่ยตั้งอยู่บน chain Ethereum และนอกจากนี้เนี่ยยังใช้ระบบ Stake to Earn หรือ Proof of Stake อีกด้วยครับ โดย Tokenomics ของ XRP ยี่สิบ เนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น Presale และ Staking อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Liquidity และ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหรียญที่เอาไปเผาครับผม โดย XRP ยี่สิบ เนี่ยตั้งเป้าหมาย Presale ไว้ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผม โดย ChatGPT นะครับผมได้ทำนายราคาเหรียญไว้ว่า XRP ยี่สิบ เนี่ยอาจจะขึ้นไปแตะถึง ยี่สิบห้า ดอลในเวลา หกถึงสิบสอง เดือนเท่านั้นนะครับผม ถ้ามองในหลายๆแง่มุมแล้ว ผมคิดว่าเหรียญนี้ก็อาจจะไม่หวือหวาเท่า BTC ยี่สิบ ด้วยการที่หลายอย่างเนี่ยก็แทบจะถอดด้ามออกมาจาก BTC ยี่สิบ เลย และเหรียญเองเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นเหรียญที่เกาะกระแส ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระแสของ BTC ยี่สิบ หรือกระแสของ XRP เอง แต่ยังไงก็ตามด้วยการที่เหรียญเนี่ย Presale ด้วยราคาที่ถูกมากๆเนี่ย เหรียญนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบกว้านซื้อเยอะๆแล้วไปขายตอนหลัง Presale ก็ได้ครับผม อาจจะมีการสร้าง economic ของเหรียญเนี่ยขึ้นมาในอนาคตหากเหรียญไปได้ดีครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับผมวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นสำหรับวันนี้ผมก็คงจะพูดถึง XRP ยี่สิบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนที่มีความชอบในคริปโต ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Cryptonews Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับผม เพราะที่นี่เนี่ยเรามีวิดีโอเกี่ยวกับ cryptocurrency ลงเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ